สวัสดีครับ วันนี้มี Steed ให้ดูหนึ่งคันนะครับ เป็น Steed 400 นะครับ แต่งแนวคลับสไตล์ นี่ครับ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยน ของแต่งใส่เข้าไปเพิ่มบางจุดนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้านะครับ เน้นที่ช่วงหน้านะครับ นี่ใส่แฮนด์สูงนะครับ ประมาณ คืบกว่านะครับ ประมาณ14 นิ้วนะครับ เน้นทำสีดำ ใส่กระจก ฮาเล่คว่ำลงข้างล่างนะครับ ยึดตรงนี้นะครับ เจาะรูคว้านรูแล้วก็ตีบูทเข้าไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เวลากำเบรกอย่างเงี้ย มันจะหมุนตามนะครับ ถ้าเราไม่ได้กลึงบูทด้วยช่วยเข้าไปนะครับ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับโอ้คลัตช์เหมือนกันตรงนี้ ทำสีใหม่ โม่งอันนี้ไม่ได้ทำนะครับ ติดรถมาก็เป็นอย่างนี้เลย มีเรียบร้อยบ้างนะครับ อันนี้เจ้าของรถเขาแต่งมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ทางผมแค่มาทำสีให้แล้วก็ติดตั้งกันล้ม ติดตั้งไฟเลี้ยวอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง เน้นการทำสีนะครับ ก็จะมีพวกถังฝาครอบคอบังโคลนหน้าหลังนะครับ ฝาข้างนี้นะครับ ล้อหน้าก็มาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ทำสีดำมาอยู่แล้ว เปลี่ยนซีลโช้คนะครับ กันล้มก็เป็นทรงสมอนะครับตัวนี้ จะ ทำขายึดเหล็กเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย ของนี่เขาสั่งมานี่ครับ ทำใส่ Steed แต่ว่าพอใส่จริงๆมันใส่ไม่ได้นะครับ รูมันตรงนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ารูน็อตเนี่ยเล็กกว่าน็อตที่ใช้ยึดนะครับ ต้องคว้านรูเพิ่ม แล้วก็ส่วนตัวข้างบนตรงนี้ ก็ไม่ถึงนะครับ เพราะว่าของน็อตมันอยู่ข้างบนนี่ น็อตมันอยู่ข้างบนตรงนี้ แต่ว่าขายึดอยู่แค่นี้เอง เลยต้องทำเหล็กยึดเพิ่มอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ใช้ได้นะครับ เผื่อพี่น้องคนไหนซื้อไปเพื่อใส่ Steed นะครับ จะใส่ไม่ได้นะครับ ต้องแปลงเพิ่ม ไปแล้วเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี้ เดี๋ยวทำสีพรุ่งนี้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแผ่นชาร์จกับกล่อง CDI นะครับ ตรงนี้ก็ทำนะครับนี่ ขายึดพักเท้า คันนี้เป็นCDI ของเดิมแต่ว่ามีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ ใช้ไปสักพักก็เสียแล้วก็แผ่นชาร์จก็เป็นแผ่นชาร์จจีนนะครับ ก็เลยไม่มั่นใจนะครับก็เลยบอกลูกค้าให้เปลี่ยนเลยตัวนี้จะเป็นแผ่นชาร์จของ รถ พวกบิ๊กไบค์นะครับเอามาใช้แทนของเดิมนะครับ ราคาจะถูกกว่ากันเยอะ ก็ช่วยประหยัดงบให้น้องเขานะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจก็เอามาได้นะครับมาแต่งตรงนี้ได้เลย ทีนี้ใส่แฮนด์ติดแฮนด์ผีเสื้อตุ๊กตาแบบผีเสื้อเนาะเขาเรียก เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ ก็ไม่ได้ดังลั่นมากนะครับเพราะมีไส้ท่อนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับคันนี้แต่งแบบเรียบง่ายนะครับ ใครมีรถอยู่แล้วอยากแต่งทรงนี้ก็ได้นะครับ ทำสีใหม่จัดทรงใหม่ก็อยู่ประมาณ 30,000 นะครับ ไม่เกิน 30,000 นะครับ อันนี้แต่งไม่ยาก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ